สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิตาเจริญยศ ป สามทับสอง เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงฟ้อนชมเดือนค่ะ โอ้เดือนเอ่ยโอ้เดือนดวงงาม ส่องวาววามแร่อารามเวหา นวลเดือนนี้หนอ ไปยอจันทรา ชื่นวิญญาณหาไหนมาเทียมเท่า โอ้แสงจันทร์เจ้าคลายเศร้าร่มเย็น โอ้แสงจันทร์เจ้าคลายเศร้าร่มเย็น ขอบคุณค่ะ